อ่ะ อันนี้กินอันนี้ต่อละ <laughs> ยังไงลูกอร่อยป่ะ
ทีนี้ติดเต็มเลยมันรูดลงมา
นะ
กระโปงกระโปงบาด
อะไรนะ
ตัดแม่ทิ้งไว้กระโปงเอาไว้ไหม
ยังไงอร่อยไหมลูก อร่อยไหม เอ้ย นะกินม่วมๆเลยมือนี้ก็ยังไม่ทิ้ง <laughs> เออเอ้ยวางสักอย่างก่อนดิเว้ยโอ้โหกินเจาะสองอย่างเลย
อ่ะมา
อืม นะอ่า อะไรกินหมด ชีวิตเอง มัน ช่างดีอะไรอย่างนี้ อืม อ่าตรงนี้มันจะย้อนแสงนิดนึงก็แต่ก็พอพอเห็นจออยู่
อ่ะหันหน้ามาเนี่ย อ่ะ
อ่าหันหน้ามานี่ป่ะเดี๋ยวอันนี้ป่ะ
อ่ะ
อ่ะนี่
เอ๊ะเอางี้ เอ๊ะมึงหันหน้ามางี้ อ่ะ
<laughs> มันมันไม่หันหน้ามาสู้พระอาทิตย์ไง ก็ตอบไปสะดุ้งเลยนะตอบไปสะดุ้ง
เอางี้หันหน้ามางี้ อ่ะ เอ๊ะ
ไม่สนใจเลยอ่ะ ไม่ <laughs> เป็นไรเราตาทำฝั่งนี้ก็ได้ <laughs> อ๋อ
จับอุ้ม
ต่อให้ให้หันหน้าไปโน้นที่ได้ไม่ไม่ย้อนแสงไม่สนใจอ่ะ
จับอุ้ม จับอุ้มดีมั้งเนี่ย
ไม่สนใจ มืออีกมือหนึ่งก็ถือ <laughs> ไอ้หน่อไม้นะอีกมือหนึ่งก็ ทุเรียนคนโยมโอ้โหหวานเจี๊ยบ อืมเลียละเลียแล้วโยมมันหวาน <laughs> อ๋อทั้งเลียทั้งกินโอ้โห
ใจด้วยรสชาติ
นะ แน่นอนจริงๆจอก็ดิ อืม ได้ไหมจ๋อ อืม นะโยมนะ กินแซ่บๆหมดแล้วมั้งลูกเอ้ย หมดเลยแต่เม็ดมาแล้วนะ เลียดู กินหมดจริงๆคุณโยมกินหมดจริงๆเลยนะ คงจะหวานนะเนาะคงจะอร่อยเนาะ หวานเจี๊ยบ มือก็ยังถือฝั่งนี้อยู่เลย อ๋อ <laughs> ไม่ยอมสนใจอ่ะเออไม่สนใจ <laughs> ไอ้จ๋อไอ้จ๋อ อ๋อมันก็จะหวานเนาะดูเลยเราไม่ยอมปล่อยเลยอ่ะกินอย่างเดียวเลยอ่ะ อืมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นโอ้โห โอ้โหดูดิอืมกัดทุกอย่าง อร่อยหวานเจี๊ยบ ไข่ด้วย ไข่แฟบจะมาวันนี้วะ อืม จ๋อจ๋อ ไม่สนใจอ่ะ <laughs> กระดาษต่อกระดาษอะไรก็ไม่สนใจนะคือทุเรียนเออเอาตีนนี่จับไว้ทั้งสองเอาเออแล้วก็มือ <laughs> ไม่มันไม่ไม่ถนัด <laughs> ตีนนี่มาจับไว้ละ
เอาเอาเต็มที่
แล้วก็ไปนั่งเลียกินทุเรียนอยู่เลยโอ้โห คุ้มที่เก็บเอาไว้ให้เลยนะเนี่ย จ๋อกินขนาดนี้ เอฟ ซี จะไม่ส่งตังมาให้ซื้อทุเรียนถวายจ๋อเนี่ย <laughs> ไม่ได้แล้วเนี่ย นะถ้าจ๋อได้ทุเรียนกินนี่พระก็ได้อานิสงส์ด้วย
จอจอกินองค์เดียวไม่ได้นะ
เออ นั่นได้จ๋อกินองค์เดียวไม่ได้ ลูกหนึ่งก็ต้องแบ่งกัน <laughs> คนละหลอนสองหลอน เอาโน่นน่ะหลวงตาให้น่ะ ไม่สนใจอ่ะ ไม่เอาซะด้วยนะโอ้ยดูกินด้วย <laughs> โอ้ยจอยจอ
โอ้ยจับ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 เลย
เกาไข่ <laughs> เคลิบ เกาไข่เกาไข่ <laughs>
เอาไปลูก ลองดูก่อน ลองดูหน่อย
ไม่สนใจอ่ะเออฝรั่งไม่เอาอ่ะ มันน่าจะกินยากแข็งแล้วเนาะ
เอาไป
ตาเมื่อวานในจ๋อจะต่อยผมไม่จ๋อทำไง
เออ จะเอาแล้วเนี่ย